โอเค <coughs> มา เอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณณดาเกมเมอร์ทีวีหรือ พี เอ็น ดี หรือปุณณดาจังกันแหละนะคะทุกคน ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมเราถึงได้มาเล่น ไอ ดี ลอง ก็มีหลาย ไอ ดี ก็คือเราจะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ที่เรามาเล่น ไอ ดี นี้เพราะว่าเราจะมาหาดอกกุหลาบ เอาไปตั้งสถานะคู่คู่รักนะคะ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
คือพี่เขาต้องการที่จะเอา คือพี่เขาต้องการที่จะเอากรอบรูปคู่รัก
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะ ไอ ดี ไอ ดี หลักเขาได้แล้ว แต่เขาอยากกดรับ แต่เขาอยากกดรับเองไง กดรับกรอบรูปคู่รักเอง
I can turn anything into a weapon.
เขาก็เลย คือเขาก็เลยไม่พอใจเราที่เราไปกดรับกรอบรูปคู่รักให้กับเขานะคะ เราก็เลยต้องมาทำ ทำ
No matter how long it takes,
เราก็เลยต้องมาหานี่
I will find you.
มาหาดอกกุหลาบ จริงๆมันก็จะ stream แล้วล่ะ แต่ก็แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อย stream ทำภารกิจแป๊บนึง
Yeah!
ก็คือหลังจากที่อัปเดต patch ใหม่มา มันก็ re-rank ใช่ปะล่ะ re-rank นะคะทุกคน แล้วมันก็จะมีกิจกรรมหนึ่งชื่อว่ากิจกรรมปาร์ตี้กับเพื่อนอะไรเนี่ยแหละ รับ skin หยานฟรี
I will not stop.
หยาน skin ระดับ ห้า วี ห้า ฟรี มันไม่ใช่ skin limited เขียวอะ
ป้อมเลน
ไม่ใช่ skin
Dark ของเราถูกโจมตี
limited ส้มไม่ใช่ skin limited ม่วงแต่อย่างใด แต่มันคือ skin ห้า วี ห้า ฟรีอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นมันแปลว่าอะไร ห้า วี ห้า ฟรีนะคะ ถ้าถามว่าอยากถ้าถามว่า
My anger is my greatest
พี่รีวิวให้ดูหน่อยได้ไหมคำตอบคือก็ได้นะ
strength.
แต่ตอนนี้ฉันยังไม่ได้ ฉันยังไม่ได้เลยนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฉันยังไม่ได้ skin มา เพราะว่าต้องรอก่อนกิจกรรมเข้ามาวันเข้ามาวันนี้วันแรกเป็นวัน re-rank
First blood.
มันก็ยังไม่ได้อะไรหรอกค่ะทุกคน
An enemy has been defeated.
ต้องรอรอกันไปก่อน แล้วไอ้ skill นั้นไปไหนวะ ดาวหายไปไหนวะ
An enemy has been
หรือว่าเราไปเก็บไปแล้ว
I can turn anything into a weapon.
defeated.
หาแบบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หาคูสลามเลมอน เก็บไปแล้วมั้ง
Dragon and Slayer have appeared.
หรือเปล่าวะ ไม่เห็นมีเลย เก็บไปแล้วมั้ง
No matter how long it takes, I will find you.
ก็คือขี้เกียจเล่นดีแหละ ก็นานๆจะไปเล่นที
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ก็ยังไม่เล่น rank หรอกค่ะทุกคน เพราะว่าตอน re-rank ใหม่ๆอ่ะจะเจอตึง มันจะกดเจอพวกที่แบบ
An enemy has been defeated.
อดีต rank นู่น rank นี้มานะคะทุกคน อันนี้เราก็ไม่ได้กด rank มา อันนี้เรากดธรรมดา
Defeated an enemy.
นะคะ กดธรรมดามาก่อน วอร์มวอร์มมือกันนะคะทุกคน เกมนี้ก็พยายามจะจบให้เร็วที่สุดถ้าถามว่าทำไมเราไม่เล่นเกมอื่นไม่เล่นแต่ อาร์ วี กับเกนชินสรุปคำตอบเป็นพื้นที่ไม่พอค่ะเมื่อว
I will not stop.
คือเมื่อวันก่อนเราเคยพยายามโหลด Honkai Star Rail มาเล่นแล้วนะคะ แต่พอโหลดไปมันโหลดได้แต่มันโหลดทรัพยากรไม่ได้ คือพื้นที่ไม่พอขนาดแฟลชได้ยังเอาไม่อยู่อ่ะกินแค่เกนชินกับ อาร์ วี ก็กินพื้นที่ชิบเป๋งเข้าใจปะอะไรประมาณนั้นอะ Butterfly เกมนี้ก็เล่นได้รัวๆไหลได้
Onslaught. Stand down! Out of nowhere!
ชีวิตจะสวยงามแค่ไหน
Double kill!
ก็มีจุดจบเหมือน
อะไรจะชักหน้า ถึงเราอาจจะพูดไม่ค่อยละเอียดก็ตามนะทุกคน แต่ก็แบบ คือเราอธิบายแต่ละกิจกรรมอะบางคนก็บอกคอมเมนต์มาว่าบางคนก็บอกไม่เข้าใจพูดเร็วเกินไป บางคนก็บอกว่าพูดไม่เข้าใจที่แบบพูดอะไรคำตอบคือ
Team has destroyed a tower.
ไปดูช่องคิวแสกก็ได้แบบช่องอื่นก็ได้อะที่เขาพูดแบบแล้วคุณเข้าใจ หรือไม่คุณก็ลองไปเล่นกิจกรรมนี้เองถ้าคุณไม่เข้าใจนะคะ
You had no chance.
อะไรนักหนา
Out of nowhere!
อะไรนักหนา
Mega kill!
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
บอบบางจริงๆในฝั่งนั้น
ถูกส่งออกไป
No escape!
เดี๋ยวเราก็ไป stream Genshin แล้วค่ะ เพราะว่าห่างหายจาก Genshin ไปนานมากและยังไม่ยังเล่น quest นาฮิดะไม่จบ quest quest ระดับตำนานที่ยังเล่นไม่จบเพราะว่า
Nice assist.
เรามีธุระบางอย่าง
Legendary!
ulti
Double kill!
อะไรอะไรคุณอะไรของคุณ
Triple kill! Quad kill!
ไม่มีก้าเหรอวะช่างเถอะเอาได้ก่อน เพื่อนจะได้ดันเลนง่ายๆ
I will Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยฟาร์มเร็วดีไม่เหมือนไอดีไม่เหมือนไอดีหลักไอดีหลักฟาร์มช้า
Your team has destroyed a tower. No escape!
Nice assisting.
อะไรของแกเนี่ย
Ultimate! Nowhere! Legendary! No escape!
Nice assist.
Double kill! Is superior. Triple kill! Your team has destroyed a tower.
คว้าคิวหน่อยไหม ห้านาทีคว้าคิวเอ้ยห้านาที triple kill
Legendary!
เอาจบมันจบกันซะแล้วอ่ะ คลิปนี้สั้นเลยอะ หกนาทีเอง กลายเป็นคลิปสั้นเลยทุกคน เออสั้นๆอย่างนี้ก็ดีแล้ว จะได้ไม่ต้องตัด แต่ปกติเราก็ไม่ได้ตัดนะ เล่นหลายไอดีค่ะทุกคน แล้วก็จะขึ้น stream แล้วล่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย